สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับอันนี้เป็น episode พิเศษครับวันที่ 7 กรกฎาคมดาวมฤตยูจะโคจรย้ายจากราศีเมษไปอยู่ในราศีพฤษภและนะครับในช่วงเดือนกันยาจะมีการโคจรถอยหลังนะครับและในช่วงเดือนธันวาครับมฤตยูก็จะกลับมาอยู่ที่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไอ้มฤตยูที่นะครับโคจรย้ายราศีแล้วก็มีการถอยหลังเกิดขึ้นนั้นมันจะส่งผลกระทบกับอะไรนะครับตัวคนลัคนาราศีกุมภ์บ้างนะครับก่อนอื่นมีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับอาจารย์จะเปิดคลาสสอนออนไลน์ในช่วงวันที่ 6 สิงหาคมครับสามารถเข้าไปเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เรียนที่ไหนก็ได้ดูกี่รอบก็ได้นะครับมีข้อดีแล้วก็ถ้ามีคำถามนะครับสงสัยสามารถพิมพ์ถามได้เลยและนะครับคนที่ตอบคำถามพวกนี้ก็จะเป็นอาจารย์ยักษ์นั่นเองหรือถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ยักษ์ก็ช่องทางเดียวกันครับ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูกันนะครับปรากฏว่าในช่วงวันที่ 7 นั้น ดาวมฤตยูยังอยู่ราศีเมษกุมกับดาวอังคารแล้วก็กุมกับดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะเพราะฉะนั้นสัชชะแปลว่าการติดต่อแปลว่าสังคมรอบข้างคนลัคนาราศีกุมนะครับที่ผ่านมา 7 ปีนั้นก็จะอะไรครับเข้าไปมีส่วนกับเรื่องโซเชียลอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่ามีการเรียนรู้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆและนะครับมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศค่อนข้างบ่อยมีการเดินทางไกลค่อนข้างเยอะด้วยเพราะ นะครับมันมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนั้นนะครับส่งกระแสถึงแต่หลังจากนั้นครับมฤตยูจะส่งผลกับคนลัคนาราศีกุมแบบ 100% เพราะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายในวันที่ 7 นั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุนะครับและมันได้เกณฑ์ก็คือส่งกระแสถึงคนลัคนาราศีกุมเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตบริจาคโลหิตซื้อปลาในตลาดที่เขากำลังจะฆ่าไปปล่อยนะครับทำบุญถวายวิหารทานนะครับสร้างห้องน้ำสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรต่างๆนะครับส่งให้มฤตยูนั้นนะครับมันจะได้ไม่ทำร้ายเราเยอะและพอมันมฤตยูนั้นครับเข้าไปอยู่ในเรือนภพพันธุแล้วแน่นอนครับมันต้องส่งผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของท่านแล้วก็อยากจะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วยเพราะมฤตยูนั้นเป็นดาวอาเพศอาเพศก็แปลว่าวิปริตเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อส่งกระแสเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วอาจจะต้องพาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่าน รักนั้นพาไปทำบุญด้วยกันนะครับเวลาเกิดเหตุก็จะได้ไม่เกิดจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นไม่เกิดอะไรลักษณะนั้นนะครับและหลังจากนั้นในวันที่ 23 ครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินโคจรถอยหลังช่วงนี้กลายเป็นว่ามีดาวถอยหลัง2ดวงครับคือเสาร์นั้นถอยหลังตั้งแต่วันที่7มิถุนายนพฤหัสนะครับถอยหลังในช่วงวันที่23 กรกฎาคมและหลังจากนั้นดาวอังคารครับย้ายราศีพอดาวอังคารย้ายราศีดาวอังคารเป็นดาวสัจฉะแล้วก็เป็นดาวการงานนะครับแสดงว่าช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ที่ได้งานหรือถ้าตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานครับแล้วก็อังคารกับมฤตยูแสดงว่างานที่เข้ามาก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตหรือเป็นงาน work from home ทำที่บ้านได้หรือเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการสอนการศึกษาอะไรอย่างที่ว่านะครับ แต่นะครับในช่วงเดือนกันยานั้นนะครับดาวมฤตยูครับโคจรถอยหลังในช่วงวันที่18กันยาครับมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังพอโคจรถอยหลังเนี่ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้ท่านก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะครับทางรถยนต์เกี่ยวกับเรื่องโควิดถามว่าโควิดเกี่ยวอะไรก็มันอยู่ในธาตุลมครับโควิดก็เป็นลมเช่นเดียวกันก็อยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยและหลังจากนั้นวันที่2ครับอังคารโคจรย้ายราศีเท่ากับเรื่องงานนะครับถ้าอยากให้อาจารย์ยักษ์แนะนำก็คือจะย้ายงานเปลี่ยนงานอะไรต่างๆนะครับไม่ควรจะให้นะครับดาวมฤตยูถอยหลังก็คือต้องทำอะไรให้เสร็จก่อนวันที่18กันยายนนั่นเองครับ และนะครับในช่วงวันที่22ตุลาดาวอังคารนะครับก็จะเริ่มโคจรถอยหลังทีนี้มันจะส่งผลให้ท่านนะครับการงานไม่ดีผลของงานไม่ดีนะครับการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ดีการติดต่อเจรจาพูดคุยอะไรก็ต่างๆก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วก็ไม่ดีด้วยนะครับทีนี้กลายเป็นนะครับ ดาวพฤหัสดาวมฤตยูแล้วก็ดาวอังคาร3ดวงนี้โคจรถอยหลังและเวลาดาวมฤตยูนั้นมันโคจรเล็งอะไรมันก็จะไปทำร้ายดาวนั้นซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานั้นจะนะครับมีดาว3ดวงคือดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นั้นโคจรมาโดนดาวมฤตยูนั้นเล็งทีนี้เรามาดูกันนะครับในช่วงวันที่9พฤศจิกาครับดาวพุธย้ายมาก่อนเลยครับดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในภพการงาน นะครับโดนดาวมฤตยูที่อยู่ในภพพันธุเล็งช่วงนี้แม้อังคารกับพุธนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนก็จริง แต่ช่วงนี้อาจารย์ไม่แนะนำให้ย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องสร้างปัญหาในช่วงนี้และดาวมรณะแปลว่าความตายพอมรณะเข้าไปอยู่ในภพการงานท่านก็จะมีเกณฑ์เลยครับย้ายงานลาออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ควรเลยครับมีอะไรทำไปก่อนอย่าได้ย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้และที่สำคัญที่สุดครับดาวพุธนั้นเป็นดาวมรณะด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ยิ่งกว่าในช่วงที่ดาวมฤตยูย้ายราศีเข้ามาเสียอีกนะครับและหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 14 พฤศจิกาครับดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์ยิ่งเป็นดาวพันธุกับสุภะช่วงนี้จะต้องระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรานับถือคนที่เรารักเหมือนคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นเจ้านายที่คอยเมตตาเราก็ได้และดาวมฤตยูนะครับอยู่ในเรือนพันธุดาวพันธุมาทับกับดาวมรณะช่วงนี้ยิ่งต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องนะครับการเดินทางเป็นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่เที่ยวเขาไม่เที่ยวน้ำตกไม่ไปทะเลนะครับแนะนำให้เดินห้างไปเดินตลาดนัดไปเดินถนนคนเดินอะไรอย่างนั้นมากกว่าที่จะไปอะไรที่อเวนเจอร์ผชญภัยอะไรเงี้ยอาจารย์กลัวเรื่องน้ำป่าเรื่องดินถล่มเรื่องนะครับดินสไลด์มากๆเลยสำหรับคนลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ครับหลังจากนั้น ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 17 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับอังคารย้ายเข้ามาครับทีนี้อังคารกับอาทิตย์นั้นเป็นการผ่าตัดเป็นของมีคมเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเลี่ยงไม่ได้ช่วงนี้จะเจ็บตัวโดนมีดบาดโดนตะปูตำหรือมีการผ่าตัดและนะครับดาวอาทิตย์เองก็เป็นดาวคนรักพอดาวคนรักมาโดนมุมแบบนี้เกิดขึ้นความรักของท่านจะต้องระวังนะครับระวังแฟนของท่านกลับไปดีคนเก่าหรือระวังนะครับแฟนของท่านจะมีการจากเป็นหรือจากตายการจากตายนั้นไม่ต้องพูดนะครับทราบกันอยู่แล้วแต่การจากเป็นอย่างเช่นนะครับแฟนท่านอยู่ดีๆสอบนะครับได้ทุนไปเรียนเมืองนอกต้องไปเรียน5ปีซึ่งท่านนะครับไม่สามารถที่จะไปเจอแฟนกันได้ก็คือมีการอะไรครับมีการจากลาไม่ได้เจอกันเกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าช่วงนี้มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาด้วยและนะครับด้านสุขภาพจะเริ่มเบาลงครับหลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีในช่วงวันที่ 27 พฤศจิกาครับและในช่วงวันที่ 30 ครับ ดาวเกตย้ายมากระตุ้นดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารอีกเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวเรื่องการตัดสินใจพอสมควรเลยเพราะช่วงนี้นะครับดาวราหูนั้นนะครับเป็นดาวตัวท่านมันอยู่ในราศีแม่ธาตุมันจะทำให้ตัวท่านนั้นมีความมั่นใจมีความคิดพิสดารมีความคิดประหลาดประหลาดแปลกๆเข้ามาในช่วงนี้และหลังจากนั้นในวันช่วงวันที่1ธันวาครับ ดาวมฤตยูย้ายกลับมาที่นะครับตัวท่านใหม่ ทีนี้มันทำให้ท่านจะกลายเป็นโรคซึมเศร้านอนไม่หลับคิดมากนะครับหรือบางทีก็นะครับมีอารมณ์แบบระเบิดเถิดเทิงก็คือกระจัดกระจายเช่นนะครับในตามข่าวครับอยากจะไปกระโดดตึกบ้างอะไรบ้างก็อยากให้อะไรครับพยายามอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงแล้วก็ไม่นะครับทำอะไรแบบประชดใครหรือประชดชีวิตอะไรลักษณะนั้นนะครับอะไรจะเกิดมันก็เกิดครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปให้ใจเย็นๆนะครับหลังจากนั้นมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสครับในช่วงวันที่4ธันวาดาวพฤหัสจะกลับมาเดินเป็นปกติทำให้สติสตางค์การเงินทุกอย่างนั้นเริ่มดีขึ้นแต่ด้วยความที่มฤตยูนั้นยังอยู่ในราศีเมษเป็นเรือนของดาวอังคาร มันก็ย่อมส่งผลนะครับความไม่ดีไปให้ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ซึ่งอยู่ในราศีพิจิกอยู่เพราะฉะนั้นนะครับก็ยังต้องระวังต่อเนื่องเหมือนปัญหาที่ข้างต้นอยู่แต่นะครับดาวศุกร์จะเริ่มย้ายราศีในช่วงวันที่8ธันวาครับและดาวอาทิตย์ครับจะเริ่มย้ายราศีนะครับเรื่องความรักก็จะเริ่มดีขึ้นว่ากันง่ายๆหลังวันที่17ธันวานะครับและเดี๋ยวอาจารย์ก็จะออก episode ที่2ให้เกี่ยวกับเรื่องดาวมฤตยูที่จะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงเดือนมกรายังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อหรือส่งให้คนที่ท่านรักหรือห่วงใยด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ